สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเลยอยู่เกม Seven Knights Re:BIRTH กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปไกด์แนะนำแนวทางนะครับ สอนลงดันไฮดรานั่นเองนะครับ โดยความรู้ในคลิปนี้เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 15 ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็การจอง skill เนี่ยวันนี้ผมเอามาให้ทั้งเวอร์ชันหลายฉีดแล้วก็เวอร์ชัน2ฉีดเลยนะฮะ แล้วต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า C ตัวละครกับดาวตัวละครเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเท่าผมก็ได้ ใครที่จบ 2 ฉีดไม่ได้ ซึ่งน่าจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำก็ไปเวอร์ชันหลายฉีด วันนี้ผมเตรียมมาให้แล้ว โอเคนะ <laughs> มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู line up กันเลยดีกว่า จัดไปฮะ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็น line up ของทีมที่ผมใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 15 เลย โดยเจ้าบิสกิตเนี่ย จริงๆ ถ้าใครไม่มีเนี่ย ชั้นแรกๆ เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้ได้ นี่เปลี่ยนเป็นน้องอสุรานะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้น้องเนี่ย ก็ต้องทำจุดอ่อนน้องเนี่ยให้ครบ100นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะเน้นชั้น 15 เป็นหลักละกัน เพราะฉะนั้นที่ผมจะเน้นเนี่ยก็จะเป็น line up นี้ละกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเน้นทีละตัวเลยดีกว่า เริ่มจากตัว damage หลักก่อนก็คือเจ้านี่เลยปัสคาวนะครับ โดยเจ้านี่เนี่ยจะใส่เป็นเซตตีบอสนั่นเองนะครับ โดย stat ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็น cri dam cri dam แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะ โดย stat ที่เราจะต้องมีหลักๆเลยเนี่ยก็คือจุดอ่อนเนี่ยต้องครบ100นะครับหลังจากที่รวม skill ของบิสกิตแล้ว ซึ่ง skill ของบิสกิตเนี่ยมันจะบวกจุดอ่อน 54 ใช่ไหมครับ หลังจากที่รวมตรงนี้แล้วก็รวมแหวนเนี่ยมันควรจะต้องครบ100อันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นมันจะฉีดหัวตรงกลางไม่โดน แล้วก็ส่วนในเรื่องของ cri rate เนี่ยถ้าใคร C6 เนี่ยก็คือไม่ต้องเน้น cri แล้ว เพราะว่ามัน cri แน่นอน ส่วนใครที่ไม่ C6 เนี่ยก็คือต้องทำ cri rate อยู่ที่ 50%นะครับ แล้วก็ส่วน stat พลังโจมตีแล้วก็ cri damage เนี่ยส่วนมากถ้าใครจะลงยันชั้น 15 ไหวเนี่ยก็คือพลังโจมตีเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ส่วน cri dam เนี่ยก็จะอยู่แถวๆประมาณ 230 ถึง 300 นะครับ โดยนี่จะเป็น stat ของปาสคาวที่สามารถลงไฮด้า15 2 ฉีดได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมียอน G 6 ดาวเนี่ยสามารถ stat น้อยกว่านี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่มี <laughs> โอเค แล้วก็ skill ที่จะต้องเน้นเป็นพิเศษเนี่ยก็คือ skill ที่ 2 นะครับ แล้วก็ passive เนอะจะค่อนข้างเห็นผลมากๆในเรื่องของ damage แล้วก็จริงๆ skill ที่ 1 เนี่ยก็ควรจะอัพนะครับสำหรับใครที่กะไว้ว่าจะวนฉีดหลายรอบเนอะเพราะว่ามันลด cooldown skill เป็นตัวที่อัพ skill แล้วคุ้มนะครับ เพราะว่าปาสคาวเนี่ยใช้ลงหลาย content ทำตัวละครไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเปลืองทรัพยากรใส่สุดจัดเต็มได้เลยตัวนี้ หลักๆ ถ้าทำ stat ได้ตามที่ผมแนะนำเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหา ก็ลองไป balance ของสวมใส่กันดูเอาเองแล้วกันนะครับสำคัญที่จุดอ่อน100แล้วก็ cri rate ต้องถึงนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนตัวต่อมาจะเป็นน้องบิสกิตนะครับไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ใส่ของสวมใส่ยังไงก็ได้ให้น้องไม่ตาย โดยของผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ แล้วก็มีพลังป้องกัน พลังโจมตี เลือดแล้วก็ cri rate นะครับอันนี้คือแบบ mix ยำมั่วเลยเพราะว่าผมเล่นเป็นกึ่งกึ่ง damage ด้วยเอาไปลง content อื่นด้วยเนอะแต่ว่าถ้าใครแบบจะทำมาเพื่อลงไฮด้าเนี่ยจริงๆอ่ะเน้น defense 4ช่องเลยก็ได้แหวนก็ใส่เป็นแหวน defense ก็ได้นะฮะแล้วก็ skill ที่เราควรจะต้องเน้นเนี่ยก็คือ skill ที่ 1 แล้วก็ passive นะครับจะเห็นผลมากๆในด้านของ damage เนอะแล้วถ้าใครจะลงยันชั้น 15 เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะต้องปลด2นะครับเพราะว่าปลด2เนี่ยมันจะช่วยลด damage ได้ก็อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับโอเคแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นน้องลีน่านะครับไอตัวน้องลีน่านี่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับของสวมใส่เซตไหนที่ทำให้เราเลือดเยอะเอามาใส่ซะแล้วก็ใส่แหวนเลือดนะครับแล้วก็สำหรับน้องลีน่าเนี่ยควรจะปลดให้ได้ประมาณดาว2นะครับเพราะว่าแค่ใส่น้องไปยืนสวยๆเนี่ยน้องก็จะ boost ค่า cri dam ให้กับทีมเนี่ย 34% เลยนะฮะหรือว่าถ้าจะลงชั้น 15เนี่ยก็ควรจะปลด 6 ด้วยเพราะว่ามันจะสามารถเปิดเกาะไฮด้าได้ทั้ง 3 หัวเลยนะครับแล้วก็ skill ที่เราจะต้องเน้นเนี่ยก็คือตีธรรมชาตินั่นเองนะครับซึ่งการอัพ skill อันนี้เนี่ยจะทำให้เวลาที่น้องตีปกติเนี่ยมันจะ heal ตัวละครที่เลือดต่ำสุดด้วยซึ่งบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆส่วนอันอื่นเนี่ยก็ตามที่เราสะดวกเลยครับจะไม่ต้องอัพก็ได้แต่ถ้าอัพได้มันก็จะดีนะครับทีมมันก็จะ safe ขึ้นส่วนตัวต่อมาจะเป็นเจ้าวิกตอเรียนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยใส่ของสวมใส่ยังไงก็ได้ให้มันถึกที่สุดครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเซต defense นะครับแล้วก็เอาของ defense เนี่ยมาใส่ยำๆทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ตายแต่ถ้าใครอยากจะลงชั้น 15 แบบเวอร์ชัน2ฉีดเนี่ยก็สามารถทำมันมาช่วยยิงได้นะอย่างของผมเนี่ยทำไอตัวนี้มาช่วยยิงด้วยก็จะใส่เป็นเซตจุดอ่อนก็จะทำจุดอ่อน100นะครับแล้วก็มี damage บ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ส่วน skill ที่จะต้องเน้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องอัพ skill ก็ได้ครับสำหรับตัวนี้นะไม่ได้จำเป็นเลยแต่ถ้าจะอัพก็อัพให้ลง skill นี้สำหรับคนที่จะฉีด2ฉีดนะฮะเพราะว่ามันจะได้ใช้ในกรณีที่เราฉีด2ฉีดที่ต้องเน้นเนี่ยก็มีแค่ skill นี้เลยนะส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นน้องลูซี่นั่นเองนะครับโดยตัวละครนี้เนี่ยก็คือทำ def อย่างเดียวเลยเอาเซต def มาใส่เป็น def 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 หมดได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ของผมมันเอาไปลงหอคอยทดสอบด้วยเนอะก็เลยทำ res 100ด้วยแล้วก็ skill ที่แนะนำว่าควรจะอัพให้ลงเนี่ยก็คือ skill นี้แต่ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าอัพได้ก็จะดีโอเคครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เนอะสำหรับตัวละครที่เราจะใช้กันแล้วก็สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจริงๆอ่ะดีที่สุดอ่ะมันคือตัวนี้ครับนี่ตัวนี้แต่ถ้าใครไม่มีน้องเวอร์ชัน6 ดาวเนี่ยก็สามารถเอาโน้ตมาใช้แทนก่อนได้โอเคครับผมคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของสวมใส่ skill แล้วก็ stat ที่ต้องเน้นเนอะซึ่งถ้าใครสงสัยตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับแล้วก็ในด้านของการจอง skill เนี่ยตามนี้เลยนะครับสำหรับการที่จะลงหลายฉีดนะเดี๋ยวจะมีเล่นให้ดูตอนท้ายคลิปด้วยทั้งเวอร์ชันแบบหลายฉีดแล้วก็เวอร์ชัน2ฉีดนะฮะมางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเวอร์ชันหลายฉีดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มต้นมาเนี่ย เราก็ทำการเอาบิสกิตเนี่ย buff เพิ่ม damage บอสให้กับไอตัวปาสคาวก่อนเลย แล้วก็จะสังเกตได้ว่าบอสมันจะเปิดเกาะใส่เรานะฮะ
ถ้าให้ดีทำ speed ทั้ง 4 ตัว ยกเว้นปาสคาล30 ขึ้นไป เพื่อที่หลังจากที่บอสเกราะแตกใส่เราแล้ว อีกสองหัวจะได้ไม่เข้ามาโจมตีซ้ำก่อน ที่ลูซี่จะล้างเกราะแตก
โอเคแล้วก็เอาไอตัวลูซี่ล้างก่อแตกไป
ขอเสียงหน่อย
บึ๊บแล้วก็สำหรับใครที่อัพ skill เนี่ยก็จะได้ buff โล่ที่หนาขึ้นด้วยเนอะตัวละครเราจะถึกขึ้น แล้วก็สำหรับบิสกิตเนี่ยถ้าใครสามารถปลด C2 ได้เนี่ยตัวละครเราก็จะถึกขึ้นอีก 20% ทั้งทีมเลยนะมีประโยชน์มากนี่ทุกคนฉีดแล้ว 84,000 แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องฉีดแรงขนาดนี้ก็ได้นะครับฉีดประมาณสัก 60,000 70,000 ก็สามารถจบได้เหมือนกันคือมันเน้นวนหลายฉีดอะสำหรับทีมนี้นะ ลองดู แล้วก็อีกขีดหนึ่งปึ๊ดโอเค จริงๆอ่ะไอทีมของผมอ่ะมันไม่ได้ทำถึกมาขนาดนั้นนะเพราะว่าของผมเนี่ย stat ต่างๆเนี่ยมันจะเน้นสำหรับยิง2ฉีดถ้าใครสามารถทำได้ถึกกว่าทีมผมได้เนี่ยก็จะชัวร์กว่านี้นะไม่มีช็อตหวาดเสียวให้เห็นน่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการล้างด้วยลูซี่ อีกครั้งนะครับ เพราะว่าไอตัว ไอโจรสลัดของผมเนี่ยมันทำเป็นสายโจมตีมาด้วยมันก็อาจจะแบบตัวบางๆหน่อย โอเค ถ้าใครฉีดประมาณสัก 60,000 70,000 เนี่ยก็สามารถจบได้เหมือนกันนะครับ gameplay มันก็จะออกมาแบบนี้แหละเนี่ย 80,000 เน้นวนยิงหลายรอบไป อุ้ย ยังไงสิ แล้วก็ buff เดี๋ยวเตรียมยิงแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็ฉีดสุดท้าย ปูดเรียบร้อยจบไปนะครับประมาณนี้เลย ก็อย่างที่บอกเลยว่าจริงๆอ่ะถ้าใครสามารถบิวได้ถึกกว่าผมเนี่ยมันก็จะยืนสบายๆเลยครับชิวๆเลยสามารถยิงได้ฉีดด้วยซ้ำถ้าใครจะเล่นหลายฉีดเน้นถึกมีแค่ปาร์คคาวตัวเดียวที่เน้น damage นะครับแล้วก็การจอง skill สำหรับ2ฉีดเนี่ยจะจอง skill ประมาณนี้เลยนะครับ นี่สังเกตได้ว่ามันจะมีการลำของไอตัววิกตอเรียกับลีน่าเพิ่มเข้ามานิดนึงเนาะมาเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวอธิบายไปด้วยลุย2ฉีด ชั้น15จัดไป <coughs> เริ่มมาก็บิสกิตนะครับ boost damage ให้ปาร์คคาวจริงๆถ้าเป็นบิสกิต C6 เนี่ยมันจะ boost damage ให้กับไอตัววิกตอเรียด้วยนะครับซึ่งมันจะจบได้แบบสบายๆเลย แล้วก็เอาน้องลูซี่นะครับล้างก่อแตกไปก่อน ชั้น 15 เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าใครสามารถอัพ skill ให้ครบทุกตัวได้เนี่ยก็จะดีนะครับมันก็จะช่วยให้ชัวร์ยิ่งขึ้น โอเคแล้วก็เมื่อกี้วิกตอเรีย buff เพิ่ม damage เวทนะครับ skill บน สำหรับตัววิกตอเรียเนี่ยผมจะบิวเป็น damage เลยนะกึ่งกึ่ง damage เลย
ยิ่งขึ้น
แล้วก็ลีน่านะครับ buff ดาบ แล้วก็ถ้าลีน่ามัน C6 เนี่ยมันจะเปิดเกาะไอตัวไฮด้าได้ครบ3หัวเลยนะ แล้วก็ฉีดไปปึ๊ดโอเค 160,000นะครับ ถ้าจะจบได้2ฉีดเนี่ยควรจะต้องฉีดให้ได้ประมาณ160,000นะฮะ ไม่งั้นมันจะเสี่ยงเกิน แล้วก็รี skill ล่างไปนะครับ แล้วก็เตรียมฉีดที่2เตรียมฉีดที่2แล้วก็ไป ปูดเรียบร้อย2ฉีด ลากหัวคมๆนะฮะและประมาณนี้โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยเนอะสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาพิมพ์ตอบให้แล้วพวกคลิปเทคนิคต่างๆความรู้นู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำออกมาให้นะครับตอนนี้ดันวัวดันมังกรก็มีคลิปไกด์แล้วเหมือนกันนะครับไปหาดูได้เนอะในช่องถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับผม ohbigz ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย peace วู้